มาถึงสกู๊ปสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันลอยกระทงครับว่าด้วยเรื่องวันลอยกระทงเนี่ยก็เป็นประเพณีที่มีกันมาต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นจากผู้ใหญ่สู่เด็กนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงซะด้วยรายการเราก็เลยรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมครับว่ามีละครหรือว่าภาพยนตร์เรื่องไหนบ้างที่เอาบรรยากาศของการลอยกระทงไปเป็นฉากหลังเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ลอยกระทงประเพณีที่คนไทยหลายคนรู้จักและคุ้นเคยดีกับวัฒนธรรมขอขมาพระแม่คงคาที่เราเคยได้ใช้หรือทิ้งสิ่งของลงไปในแม่น้ำด้วยการลอยกระทงค่ะโดยในงานจะมีการเผาเทียนเล่นไฟกันอย่างสนุกสนานซึ่งความสวยงามของวัฒนธรรมไทยนี้เองได้ถูกนำไปสอดแทรกในภาพยนตร์ละครเพื่อสร้างบรรยากาศให้เนื้อเรื่องและสื่อความเป็นไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็
และภาพยนตร์ที่ใช้ฉากหลังเป็นบรรยากาศงานลอยกระทงก็อย่างเช่นเรื่อง The Melody รักทำนองนี้ที่ตลอดทั้งเรื่องของภาพยนตร์จะมีบรรยากาศสถานที่ในเมืองไทยสวยๆให้ผู้ชมได้เห็นตลอดแทบทั้งเรื่องทั้งทุ่งดอกบัวตองห้วยน้ำดังปางอุ๋งและที่สำคัญอีกฉากนั้นก็คือการลอยกระทงโคมหรือกระทงสวรรค์ซึ่งในเรื่องทีมงานก็ได้เซตฉากหน้าวัดจองคำจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เป็นสถานที่ที่มีทั้งตลาดนัดคนเดินและประดับอย่างสวยงามค่ะจนทำให้นักท่องเที่ยวและคนแถวนั้นคิดว่ากำลังมีการจัดงานจริงๆเกิดขึ้นซึ่งเมื่อถ่ายทำเสร็จภาพที่ได้ก็ออกมาสวยงามสมใจอย่างที่เราได้เห็นกันในภาพยนตร์นั่นแหละค่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกัน
มาถึงละครอีกเรื่องหนึ่งที่ใช้ฉากหลังงานลอยกระทงเป็นตัวสร้างบรรยากาศในเรื่องให้โรแมนติกมากยิ่งขึ้นกับซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรณพีที่ผู้กำกับคนเก่งอย่างพี่นกฉัตรชัยเนรมิตฉากลอยกระทงโดยใช้สถานที่ที่พุทธมณฑลให้กลายเป็นงานลอยกระทงย้อนยุคแสนโรแมนติกเพื่อให้พระเอกของเรื่องได้ใช้สถานที่บอกรักนางเอกซึ่งเมื่อฉากนี้ถูกออกอากาศให้ผู้ชมได้เห็นก็ทำให้มีกระแสชื่นชมจากคนดูมากมาย แต่ในปัจจุบันวิธีการละเล่นในงานลอยกระทงก็มีการเปลี่ยนไป บางทีก็สนุกแดนซ์กระจาย บางทีก็จุดพลุกันจนไฟไหม้ก็มี บางทีก็หากินกับการคว้างกระทงก็มี แหมขอลอยไปไกลๆหน่อยก็ไม่ได้
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
ยังไงซะเทศกาลลอยกระทงก็เป็นประเพณีที่สวยงามของไทยที่สืบทอดต่อกันมา เราคนรุ่นหลังก็อย่าลืมรักษาประเพณีอันดีงามนี้ด้วยนะคะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ไปลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็เลิกรายการนี้ยังออกไปทันนะครับก็สามารถไปทำได้เลยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าคนเยอะเดี๋ยวตกน้ำตกท่าไปจะแย่นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดเรื่องของการลอยโคมเนี่ยนะฮะในเมืองหลวงใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ครับว่าโคมที่ลอยขึ้นไปนั้นจะตกลงตรงไหนและเมื่อไหร่นะครับด้วยความปรารถนาดีจากรายการ True Insider ครับแล้ววันนี้นะครับรายการก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube นะครับเพียงคุณเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube ครับและ search หา True Inside Channel ก็จะไม่พลาดความเคลื่อนไหวต่างๆของวงการบันเทิงครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกของวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังประเด็นไหนร้อนเราเจาะลึกข่าวไหนดังเราตามติดแล้วก็เรื่องไหนโดนเราขยายครับรับประกันว่าทุกเรื่องที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้ที่นี่จนคุณต้องหยุดและฟังครับผมเลียวพุทธลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ